จากเชียงใหม่ไปเชียงรายครับ Coffee ริมถนนเลยครับ ก็ช่วงนี้ไปทำงานทางเชียงรายบ่อยนะครับจากเชียงใหม่ไปเชียงรายบ่อย ก็เจอร้านกาแฟสวยๆข้างทางก็แวะ ตรงนี้บ้านห้วยหม้อนะครับ ห้วยหม้อหมู่2นะครับฝั่งมิน ข้างในเป็นทิพยวิลล่านะครับ ร้านอยู่ริมถนนเลยครับร้านริมถนนเลย ก็ช่วงนี้ผ่านบ่อยไปเชียงรายพอผ่านเจอร้านกาแฟตรงไหนสวยๆก็จะแวะถ่ายคลิปนะครับ เผื่อใคร ผ่านมาทางนี้แล้วก็เป็นตัวเลือก สำหรับการพักรถนะครับจอดพักรถ สังเกตง่ายครับอยู่ตรงริมถนนเลย ฝั่งโน้นคนละโซนกันนะครับที่เราเห็นข้างหน้านั้นคนละโซนกันนะ ตัวร้านมีเฉพาะตรงนี้นะครับ ไปดูข้างใน อ๋อนี่ของผม ร้านหยุดวันอะไรครับ
ark Coffee ค่ะ
หยุดวันอะไรครับ Coffee
ร้านเปิดทุกวันค่ะ เปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นค่ะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ปิด6
8 โมงเช้า 5 โมงเย็น
โมงเย็น
เสาร์อาทิตย์ปิด6 โมงเย็น ข้างในปรับอากาศเย็นดีชื่นใจเลย จอดพักรถ ก็ชิลดีนะครับชิลดีบรรยากาศเย็นสบายดีเพลิดเพลิน กับสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้า อีกนิดเดียวก็จะข้ามไปฝั่งเชียงรายแล้วนะครับ มีสวนกุหลาบด้านข้างนะครับน่าจะเป็นของรีสอร์ทเนี่ย ผมมาแวะที่เนี่ยช้าไปช่วงที่ดอกไม้ สามสีเนี่ยมันบานพร้อมกันนะสวยงามมากเลยอ่ะผมจะแวะหลายครั้งแล้วแต่ว่า รีบเพราะว่างานค่อนข้างทำเวลา วันนี้ ว่างก็เลยแวะหน่อย มันขาดสีส้มไปอีกอย่างหนึ่งสีส้มเยอะๆนะมันจะตัดกันสวยมากเลย ส่วนตรงนี้เป็นสวนกุหลาบ น่าจะเดินไปถ่ายรูปได้อยู่ สบายตาดีครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับสำหรับภาคเหนือ โอเคร้านเล็กๆริมถนนริมทางน่าแวะครับบรรยากาศดี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมาเผื่อใครขับรถผ่านมาทางเส้นนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ มันก็มีเสียงน้ำตกไหลผ่านอยู่นะ นี่แรงสุดแล้วกำลังจะเข้าหน้าฝน น้ำน่าจะแรงกว่านี้ ต่อไปนะหมายถึงว่าต่อไป